ห่อหมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำ การันตีคุณภาพ ด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน เติมเกม ROV วันนี้ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังคุ้มถึง 3 ต่อ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Cover Coin ทุกๆยอด 100 บาท และสามารถนำโค้ดส่วนลดใต้วิดีโอไปกรอก ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เติมที่นี่เลย www.cleverpay.com ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Honor of King นะครับในคลิปนี้เรานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของฮีโร่นะครับที่มีชื่อว่า Doria นะครับเป็นฮีโร่ตำแหน่ง support นะครับเป็น support อีกหนึ่งตัวที่จะถูกโอนย้ายไปยังเกม ROV นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวในส่วนของความสามารถแล้วก็จะมา test ให้ดูในโหมด 5-5 นะครับว่าน้องนะครับมีความสามารถเป็นยังไงแล้วก็โหดหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในฮีโร่นะครับที่ติด top นะครับในการถูกแบนใน rank นะครับนี่นะฮะเป็นฮีโร่ผู้หญิงที่น่ารักมากนะครับเป็นนางเงือกนะฮะสามารถแปลงร่างเป็นนางเงือกก็ได้นะครับ นี่เลยฮะบอกเลยว่าบทเพลงของน้องน่ารักมากนะครับถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ฟังได้ใน TikTok นะครับผมลงไว้เลยนะครับบทเพลงของ Doria ไปครับเดี๋ยวเราก็ไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะมาเริ่มอธิบายในส่วนของความสามารถของสกิล passive กันก่อนนะครับในส่วนของ passive ผมนะครับจะแบ่งความสามารถออกเป็น2แบบแบบแรกนะครับเมื่อเราอยู่บนบกนะครับเราจะแปลงร่างเป็นมนุษย์แต่ว่าถ้าหากเราอยู่ในน้ำเราจะแปลงร่างเป็นนางเงือกนะครับนี่นะแล้วก็ถ้าเราอยู่ในโหมดนางเงือกนะครับเราก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็โจมตีเป็นระยะเส้นตรงนะครับสามารถโจมตีทะลุเป้าหมายได้นะครับนี่นะฮะนี่นะครับนี่เลยทะลุเป้าหมายได้นะฮะนี่นะครับแล้วก็เมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับเราจะได้รับการฟื้นฟู HP นะครับแล้วก็มานาทุกๆวินะครับ
哪有神奇宝贝？
ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะฮะตัวนี้
一族带去一点小小的海给你。
อันนี้ก็คือความสามารถของสกิล passive แบบแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถของสกิล passive ในแบบที่2นะครับฮีโร่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสกิล Recovery ให้เป็นสกิลพิเศษนะครับก็จะเป็นสกิล Heal HP นะครับให้เป็นสกิลทำพันธสัญญาแทนนะครับนี่นะฮะสกิลนี้นะครับสามารถกดใช้ได้กับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นนะครับนี่นะเมื่อเรากดใช้นะครับเพื่อนของเราจะได้รับการ mark เครื่องหมายไว้นะครับสกิลนี้ใช้ combo กับสกิล3นะครับเมื่อเรากดสกิล3ฮีโร่ที่ถูก mark เครื่องหมายไว้จะได้รับ buff คนแรกเสมอนะฮะสามารถกดใช้ได้คนเดียวนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็คือความสามารถสกิล passive ของฮีโร่ตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสกิล1สกิลนี้นะครับเมื่อเรากดใช้นะครับจะมีการใช้งานอยู่2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเมื่อเราใช้บนบกนะครับก็จะสร้างความเสียหายทางเวทแก่เป้าหมายนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เมื่อเรานะครับกดใช้ตอนอยู่ในน้ำนะครับ ก็จะเพิ่มการกระแทกเป้าหมายได้นะฮะนี่เลย
一夕之间藏着许多金色的神秘。
เห็นไหมครับสามารถผลักเป้าหมายได้นะครับ เมื่อเราใช้ตอนอยู่ในน้ำนะ นี่เลยประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ skill 2นะครับ skill นี้เมื่อเรากดใช้นะครับ ก็จะทำการสร้างบ่อน้ำขึ้นมานะครับ พร้อมกับ Heal HP นะครับ ให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่อยู่
蓝色波纹。
ในบริเวณแม่น้ำนะฮะนี่เลย
外祖母说，性感美的天籁，只有热忱和爱才能唱出来。
ชึบแบบนี้ นี่นะครับสามารถสร้างแม่น้ำเองได้นะครับ แล้วก็แม่น้ำนี้สามารถใช้ combo ร่วมกับ skill หนึ่งได้
旋转，碧波闪闪。
นี่นะครับ แล้วก็อยู่นานมากครับแม่น้ำอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ skill ultimate นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายนะครับ ในส่วนของโหมด 55 ให้ดูนะครับ เพราะว่าในโหมดนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill 3 หรือ skill ultimate นะครับ skill นี้เมื่อเรากดใช้นะครับเราจะทำนะครับให้เพื่อนของเรานะครับสามารถใช้ ulti ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ ดูนะฮะ รอสักครู่นะครับ เป็น skill ที่สามารถ reset cooldown skill 3 ให้กับเพื่อนได้อะ รอดูนะครับ อันนี้เป็นต้นแบบของรอเรลนะครับ เราจะทำให้รอเรลนะครับรำได้ 2 ครั้งนะฮะ ใช้ ulti ที่ 2 ครั้ง นี่นะครับ แล้วก็รีเลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เพื่อเราสามารถใช้ ulti ได้ถึง 2 ครั้งเลยฮะ นะครับ ก็ใช้ combo ได้กับฮีโร่หลายตัวนะตัวนี้ นี่เลยครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ มันจะทำให้พี่ของเรานะครับ สามารถใช้ ulti ได้ 2 ครั้งณตอนนี้ต้นแบบของเราเริ่มรำไปแล้วนะฮะ ใช้ ulti ไปแล้ว แล้วก็กด ulti ครับปุ๊บ เพื่อนเราก็สามารถรำได้ 2 ครั้งเลย รอดูนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้รอเรื่องของเรานะครับรำไปแล้ว 1 ครั้งนะฮะ แล้วก็กดใช้ ultimate นะครับ เพื่อนของเราก็สามารถรำได้ 2 ครั้งนะครับ นี่เลย ก็คือความโกงของตัวนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถไม่ได้มีแค่นี้นะครับ skill 3 ของ Doria นะครับ เมื่อใช้ร่วมกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าไหหนัวนะครับ หรือฮีโร่ที่เป็นคนรักของ Doria นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ก็จะสามารถหยุดเวลาได้นะครับ นี่นะฮะ นี่เลย เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ulti ของไหหนัวนะครับ เป็น ulti ที่สามารถย้อนเวลาได้นะครับ แต่ว่าถ้า Doria ulti ให้นะครับไหหนัวก็จะเพิ่ม buff ไปนะครับ ก็คือ buff ในการหยุดเวลาได้นะครับ นี่นะฮะ นี่เลยหยุดเวลาได้นะครับ บอกเลยว่าโกงมากนะครับ เป็น skill พิเศษนะครับ ก็คือ skill คู่นะครับ คล้ายๆกับบัตเตอร์ไฟกับอารีในเกม RoV นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการมารีวิวความสามารถของ Doria นะครับ เป็นฮีโร่ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ